มันชนแล้ว damage มันเยอะกว่า ไล่อะน้อง ไล่อะน้อง เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย ไม่ได้ยืน ชนเบาๆเองนะ เอ้ย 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 อ้าว ต้องอายที่เดี๋ยวเขาด่า อาจจะกูโอ้ยนักแข่งนักแข่งโอ้ โอ้ย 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 วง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  กลับขึ้นรถนะกลับขึ้นรถนะกลับขึ้นรถดิกลับขึ้นรถดิเอาให้มึงกลับขึ้นรถ เอ้ย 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 <laughs> ข
อบคุณครับตา
เอ้ย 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 ก็เท่พอตัวครับ เอ้ย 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 ไม่ตายแล้วใครตายแล้วเออ เอ้ย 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 คิวอีกแล้วผมอะ เอ้ย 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 ใครอ่ะ เอ้ย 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 กูจะเอารถมึง เสกกู เอ้ย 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 เอ้ยแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าชนฉันราชเลียมอย่าชนฉันเอ้ยเอ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ยตายตายเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ไอ้ <laughs> อุ้ย เอ้ย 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 <laughs> เอ้ย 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 <laughs> เอ้ย เวอร์ไม่บอก แหว แหว เอ เอ